ไขปริศนาการพุ่งทะยานของ NEX แล้วก็ อี เอ ในวันนี้ครับค่อนข้างคึกคักเลยนะครับสำหรับ NEX แล้วก็ อี เอ ครับหุ้นสองหุ้นที่เคยทำให้ใครหลายคนบอกเจ็บช้ำน้ำใจวันนี้วิ่งกลับขึ้นมาอย่างแรงเลยครับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะสาเหตุส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขสมก.ครับกำลังที่จะออก ที โอ อาร์ เพื่อที่จะให้บริษัทต่างๆเข้ามาประมูลนะฮะ เพื่อที่จะเช่ารถ อี วี ครับเป็นรถเมล์ อี วี ครับซึ่งตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาบอกออกมาแล้วครับว่าให้ขสมก.เนี่ยเช่ารถ อี วี จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันมูลค่าก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นค่าเช่าประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่าซ่อมบำรุง สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทแล้วก็ยังมีการเช่าสถานีชาร์จต่างๆเนี่ยก็ประมาณสักเก้าร้อยกว่าล้านบาทครับนี่คือสิ่งที่ขสมก.กำลังที่จะทำอยู่ณขณะนี้แล้วก็เตรียมที่จะออก ที โอ อาร์ ครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับขสมก.เขาบอกออกมาครับว่าไม่ใช่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันนะแต่เป้าหมายของขสมก.เนี่ยก็คือ สามพัน คันเพียงแต่ว่าณขณะนี้ต้องลุ้นกันก่อนครับว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันเนี่ยใครจะได้ไปซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็แน่นอนล่ะครับ NEX ถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาในการ เสนอประมูลครั้งนี้ครับแต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะว่าเราต้องติดตาม ที โอ อาร์ ด้วยเพราะอะไรถ้า ที โอ อาร์ บอกเป็นรถเมล์ภายในประเทศนั่นหมายความว่า NEX มีโอกาสมาได้สูงแต่ถ้าบอกออกมาว่า สามารถนำเข้ามาได้ อันนั้นก็ต้องทอนความเป็นไปได้ลดลงมานะฮะซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นจุดสำคัญที่คุณผู้ชมต้องติดตามเลยใครเล่น NEX เล่น อี เอ ต้องดู ที โอ อาร์ ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่อย่างไรก็ตามฮะถึงแม้ว่าจะมี ที โอ อาร์ จะอยู่ในประเทศหรือว่าจะเป็นการนำเข้ามาได้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ NEX กับ อี เอ เขาก็เข้าไปชิงด้วยเช่นเดียวกันล่ะครับ จับตาให้ดีฮะว่าการพุ่งขึ้นของ NEX กับ อี เอ ครั้งนี้เนี่ยจะช่วย จะมาด้วยพื้นฐานหรือไม่อย่างไรเพราะถ้าสมมุติว่าเขาชนะ การประมูล NEX ซึ่งเคยตั้งด้อยค่า สินทรัพย์ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้นทุนเขาจะลดลงมาแล้วเขาก็จะกลับมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ครับเรื่องที่เขาจะได้งานหรือไม่อย่างไร จับตาให้ดีครับ